ปี เพิ่นยกมือสาธุ ผู้เฒ่าก็จากอายุมั่นขวัญยืนจากร้อยได้ร้อยปี จากเรียนยีเจ้าของ <laughs> เฒ่าผู้ชายคือกันก็ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงค่อยแข็งมือละเศร้าหาเถื่อเด้อพอเด้อสาธุสาธุ <laughs> อวยพรให้ผู้เฒ่า ข่อยไปล่ำอยู่อำเภอท่าบ่อ วังกะถินนี่ก็มีมันจงนี่ อวยพรให้พ่อใหญ่นั่นให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพอเด้อสุขภาพแข็งแรงเออค่อยแข็งมือละสามสิบตัวเราจะถอดแว่นตาขยายออกกับหมวกพร้อมกันนั่งอยู่ข้างโบสถ์รับกังเวียน เรายกมือพร้อมกันมาเป็นนับหนึ่งสองสามไปเราสาธุพร้อมกันพอเนี่ยเบิ่งอ้าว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 เออ เฒ่าจนแปดสิบกว่าปียังอยากแข็ง ขอย้อนส้มทั้งห่านสิบ่อยากแข็งส้มคุยกันเถื่อยก็ว่า <laughs> อาเดินก่อนทั้งสันย่องสัทธาผู้เฮ็ดบุญซะก่อน เฮามาเป็นหมอลำสิ่งมันหมอลำน้อยลำจนเฒ่า ลำมาแต่เศร้ากว่าปีจนได้ห้าสิบกว่าปี เป็นเนื้อหาสาระเป็นวรรคเป็นตอนเป็นขันเป็นตอนเพราะว่ามันเอาขึ้นยองงี้เสียไฟร้องเพ่งยองงี้เสียไฟมันก็เป็นแต่อายผู้เฒ่าจากอายเออล่ำแต่เหิงแล้วคือล่ำจังสีนอมีคนถามผมหลายคนนะจากอาย เฮาก็ล่ำเป็นสาวเป็นตอนก็เคยล่ำมาซะก่อน หมอแค่เรานั่งกันว่าเนื้อว่าขาเพิ่น ขาเพิ่นปวดหัวเข่านะ โรคบ่ได้ย่างบ่ได้คือเก่าได้อยู่แต่ว่าหังบ่ค่อยแข็งแรงคือเก่า เราเฮ็ดแต่น้อยโพดข่อยว่า แม่นมาเดินนายจังฟังเอาถอนฟังก่อนอีกก่อนฟังเอาถอนฟังก่อนอีกก่อนฟังเบิ่งก่อนยกย่องฉลองขึ้นสูงเสริมมือนี่ลืมยาเมทำบุญมือนี่ลืมไปยาพอทำบุญสลาทุนหลวงหลายกายของน้องหล่นตนทางเอาพันละยาเมียบิ่งตนทางเอาพันละยาเมียเมียก็สิกระบอนลูกเต่าไปเขาผมโอบนำน้อเมนอนนาปาดีเลือดลำได้ลูกลำมาโดดเพิ่นจังมาเป็นกุศลบุญท่านยาคนเสียท่านใดใจใสยิ่งจริงจังจังก็ก็เป็นบุญขึ้นได้ใส่เรื่ององเรื่องทุกสิ่งเบื้องขบวนเครื่องทำบุญทุกสิ่งเบื้องขบวนเครื่องทำบุญเป็นหมอนหมุนลิงไล่เสือสนามีพอพระจอมทางสร้างมหาท่านลืนหมู่จอมทางสร้างมหาท่านลันหมู่เป็นคนหมากคอนผู้บริขารขาดจ้องท้องล้วนสู่อันพาไก่นั่นไปล้วนเตพี่พี่พาไก่นั่นล้วนเตพี่พี่ของดีดีเพียนสูงไก่พ่อรุ่งเราสูงถือว่าเป็นของมันท่านไปแยกใจน้องเห็นน้องนับว่าเล่าดีไรมีสัตว์ท่าแก่กาไปหาอะไรสู่แนวส่วนโตแก้วยังโอโอไตไผ่สิลงทุนถึงขอเล่าพอดีอีกตอนนึงกับพี่ในแนวงามล้วนสมควรขาขาภาสังขาผาทุ่มคุมใบเองใส่เครื่องที่ใส่ในระหว่างทำทาน จังมาเป็นอาหารความกินไปใจเงินเปลี่ยนดังเบิดจังนั่นเงินข้าบ่ได้จมสมเราเป็นผู้กว้างไปบ่วงมันเบิ่งพา ตากาไปใจใส่คือแวน สัตว์ท่ากามาใจใส่คือแผ่นแดนอยู่ในโลกนี้ผู้ใดสั่งบ่คือเรื่องที่สี่รถจะคาสูงฝูงฝูงนั่นละฝูงที่เอามาท่านก็สั่งมีเด้อเก้ไผเดนอมาพอยอมือสมเสียงงามผู้ใดก็บ่คืนคือเก่าแดงแดงไปนั่นละใส่แต่ยางแจงแจงใส่แต่หลอดดีอ่อนหูตาคนส่องใส่ไม่ยังเป็นสายยังปากเขาเล่าเตรียมถ่วนที่สักมานี้กะดอแต่นออีพอคุณบุญบ้านนั้นก็บุญบ้านนี้แต่ลูกเกี่ยวไปพบเปิ้นจังมายังบ่จบเงางามเงางามดังป่าคุ้มน้ำไม่ใจของเราใส่เถบ่ผ่านเปลาแล้วก็มีแต่แนวเรียบร้อยไปของของท่านขั้นว่าหันก็ไม่แก่นเปลี่ยนเสาขั้นว่าหันไม่แก่นเปลี่ยนเสาบอลสิเอาหมอลำโดยทีวีฟอนตอนซ้อนโดยดอมเล่าต่อพ่อเนี่ยน้อแม่เล่าได้ทอทักไปเตรียมถวนสู่ซึ่งบึงอันนั้นแล้วก็เบิ่งอันนี้เป็นที่งามตาหาของท่านมากระใจมาได้สาธุเด้อคนพวกใครคือเจ้าแม่นท่านไปก็ได้อยู่บนพระลาซอยอยู่สู่ให้ห่างมีขอให้ท่านมีแต่ความสุขขอให้ท่านมีแต่ความสุขอันตรายภัยถูกสิ่งใดอย่ามาไกลโรคข้าไข้วัดไอ้พญาทางทรงห้วยไผ่เลียเบนไปเบนทองอย่ามีเกิดชาตินี้ท่านปรารถนาอย่างเปิดชาตินี้ท่านปรารถนาอย่างปรารถนาเงินคำหมู่ไผ่สารสร้างสาธุเด้อขอให้น้ำมากัง มากังมาบังมาเลื่อมให้ศรัทธาพี่น้องสบายบางอยู่ก็เสริมก็เสริมสบายบางอยู่ก็เสริม ฮีโป ฮีโป ฮีโปตัวใหญ่ๆปากกว้างวายอายดูยังไงแล้วก็คือฮีโป ฮีโป ฮีโป ฮีโปตัวใหญ่ๆปากกว้างวายอายดูยังไงแล้วก็คือฮีโปหน้าเวทีแล้วก็มีฮีโปบนเวทีแล้วก็มีฮีโปอย่ามาจับฉันนะวะ